ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยฮานอยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องของนาคไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นฮานอยของวันที่เก้านะคะเพื่อนๆพี่ อันนี้นาคก็ทำเสร็จแล้วนะคะเนาะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะ อันนี้ของพิเศษนะคะ พิเศษเมื่อวานนี้นะคะ ออกสี่เก้าเจ็ดเลขล่างสามเจ็ดนะคะ ตรงนี้เจ็ดสูตรหลุดสองสูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ เจ็ดสูตรหลุดสองสูตรเข้าที่ห้าสูตรนะคะ สูตรไหนที่เดินดีตัวเลขไหนที่ชนเยอะก็คือเป็นตัวเด่นได้นะคะ เมื่อวานหกกับเก้าชนสามสูตรนะคะ ก็คือมานะวันนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ หกกับเก้าชนสี่สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะเจ็ดชนสามสูตรอ่า เราชอบสูตรไหนเราก็คือจัดไปได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นของ อันนี้คือจะเป็นของปกตินะคะ เดี๋ยวนะคะ หน้าขอ ขยับกล้องนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นของปกติ ตอนนี้ที่บ้านหน้าฝนตกนะคะ เพื่อนๆพี่หน้าก็พยายามพูดเสียงดังนะคะ คือให้มันได้ยินนะคะเนาะแต่เสียงฝนมันจะดังกว่าเสียงนาคนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะเมื่อวานของปกติเข้าเก้าสามแปดเลขล่างหนึ่งสามนะคะ เมื่อวานเจ็ดสูตรนะคะ เจ็ดสูตรหลุด หลุดหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือสูตรที่เจ็ดนะคะ ที่เหลือเข้าทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆพี่ แต่วันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูเอาเลยนะคะเนาะ เพราะว่านาคทำสำเร็จออกมาแล้วนะคะ ก็คือฝนมันตกแรงนะคะ เพื่อนๆพี่ แต่ก็ ว่าจะลงให้มันเสร็จนะคะ นาคก็เลยตัดสินใจอัดคลิปเลยนะคะเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็หลายโมงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ของ วี พี นะคะ เพื่อนๆพี่ อันนี้ของ วี พี นะ วี พี เมื่อวานนี้นะคะ วี พี เมื่อวานไม่มีหลุดนะคะ คือเข้าทุกสูตร เมื่อวานไม่มีหลุดนะคะ เข้าทุกสูตร แล้วก็วันนี้วันนี้ประมาณนี้นะคะหนึ่ง สองสามหกกับเก้าชนสามสูตรนะคะ สูตรหกนะคะ เด่นไปที่สามนะคะ กันสองสูตรเจ็ดนะคะ ก็เด่นไปที่ศูนย์กันเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะหนึ่งสองสามหกกับเก้าชนสามสูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ นี่ค่ะ เพื่อนพี่แคปเอาเลยนะคะ เดี๋ยวนาคจะเอานอยปกติ ขึ้นหน้านะคะเนาะเพราะว่าพี่ท่านหนึ่งขอนาคมาทุกวันนะคะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนพี่แคปเอาเลยนะคะ คือฝนแรงมากนะคะ เพื่อนๆพี่ฝนแรงมากเลย นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือของนอย อันนี้คือนอยปกตินะคะ อ่า แคปได้เลยนะคะ เพื่อนๆพี่ อันนี้ก็เป็นฮานอยของวันที่เก้านะคะ ฮานอยของวันที่เก้า เดือนกันยานะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ที่ร้านนะคะ เพื่อนๆพี่ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคนะคะ ก็จะมีเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ คลิปพระเครื่อง แล้วก็เป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะเนาะ แล้วก็ คลิปพระเครื่องนะคะ เพื่อนๆพี่ อ่า มีอะไรที่จะสอบถามนาคนะคะ ก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าเผื่อโทรมานาคไม่ได้หยิบโทรศัพท์ตลอดนะคะเนาะ มันก็อาจจะไม่มีคนรับนะคะ เพราะว่าเวลานาคทำงานนาคจะเก็บโทรศัพท์ไว้ที่เก๊ะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าจะสะดวกนะคะ ก็คือเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สอบถามได้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยวนาคเสร็จจากงานเดี๋ยวนาคจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะเนาะ แต่จะช้าจะเร็วก็คือตอบนะคะ เพื่อนๆพี่นะคะเนาะ เพราะว่านาคยังไม่ได้เก่งในระบบโทรศัพท์เครื่องนี้ทักเท่าไหร่นะคะเนาะ เพราะว่าลูกชายนาคก็ เขาเรียกว่าอะไรอะคือ คือเอาอีกเครื่องนึงมาเปลี่ยนให้นาคนะคะเนาะ คือระบบมันเยอะนาคก็ยัง ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะเนาะ แต่ก็ค่อยๆไปค่อยๆเป็นนะคะ เพื่อนๆพี่ เพราะฉะนั้นก็คือก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ อ่าหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆพี่ขออีกนิดนึงหวยรัฐบาลไทยนะคะ เมื่อวานเมื่อวานนาคลงไปแล้วนะคะเนาะน่าจะใช่ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าฝนมันไม่ตกเยอะแยะ หรือฟ้าไม่ร้องนะคะ เดี๋ยวนาคก็ อ่าจะทำคลิป ชุดล่างนะคะ นาคชนออกมาแล้วนะคะ เมื่อวาน มันก็จะเหลืออยู่ไม่มากชุดนะคะ เพื่อนๆพี่เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ลองลองพิจารณา ดูช่วยๆกันนะคะเนาะเพราะว่าตัวเลขที่นาคทำลงไปเนี่ย เพื่อนๆพี่ชอบไหมแต่คือทุกอย่างมันก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ แต่ถ้าสูตรมันอยู่นะคะ ถ้าสูตรอยู่นะ ตัวเลขมันก็จะออกมาประมาณนั้น แต่ถ้าสูตรมันผิดอ่ะ คือทุกอย่างอ่ะ มันก็จะผิดหมดเลย มันจะหลุดทั้งทีเลยนะคะเนาะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวเลขหลักนะคะ แล้วก็ชุดวัดใจที่นาคทำขึ้นมานะคะเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็ กดติดตามนาคด้วยนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่แคปเอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า แคปได้เลยนะคะเนาะ